ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะ ผมมีช่องใหม่ที่มาแนะนำให้คุณมาให้ผมมาโปรโมทนะฮะให้ท่านผู้ชมนะครับ นั่นก็คือ Omlet นั่นเองนะครับ คุณสามารถไปกดติดตามได้นะฮะในนะลิงก์ที่ผมแปะในเกี่ยวกับนะฮะ
Okay.
สามารถไปเข้าลิงก์ได้นะ แต่ผมไม่รู้ในโทรศัพท์เข้าได้นะ โอเคนะ เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยนะครับว่ามันเป็นช่องยังไง ใช่ มันต้องอย่างนี้สิ นี่แหละ ที่เขาเรียกคลิปโปรโมท ถ้าไม่ใช่คลิปโปรโมทแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ สามารถกดติดตามได้นะครับ นะ ที่ไหนสักที่หนึ่งในแอป Omlet นี่แหละ เออนะ